สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีจำกัด ได้ดำเนินงานมาเป็นเวลา ยี่สิบ ปี ปัจจุบันบริหารงานโดยคณะกรรมการดำเนินการชุดที่ สิบแปด โดยการนำของนายแพทย์สัญชัยปิยพงกุล มีโครงสร้างดังนี้ คณะกรรมการอำนวยการประกอบด้วย หนึ่ง นายแพทย์สัญชัยปิยพงกุล ประธานกรรมการ สอง นายเลอพรชูเทพ รองประธานกรรมการคนที่หนึ่ง สาม นายสุรัชชัยปัญญาทอง รองประธานกรรมการคนที่สอง สี่ นายชานรงค์ พงไทย เหรัญยิก ห้า นายเสมอเทพ ศรีทาสร้อย เลขานุการ คณะกรรมการเงินกู้ประกอบด้วย หนึ่ง นายดาวเรืองประเสริฐ ประธานกรรมการ สอง นายวิสิตใจมั่น กรรมการ สาม นายสมจง โกมุตกลาง กรรมการ สี่ นายวัชรินทร์ พันเทศ กรรมการ ห้า นายสุพัฒน์ กองศรีมา เลขานุการ คณะกรรมการศึกษาและประชาสัมพันธ์ประกอบด้วย หนึ่ง นายเสกสรรสองจันทร์ ประธานกรรมการ สอง นายกังวาน กาญจนกันโห กรรมการ สาม นางวันเพ็ญใจซื่อ กรรมการ สี่ นายบุญโฮม ผิวฝ้าย กรรมการ ห้า นายอภิวัฒน์ ปิตุพงศ์ เลขานุการ วิสัยทัศน์ของสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีจำกัด เป็นองค์กรทางการเงินของมวลสมาชิกที่มีความมั่นคงได้มาตรฐาน บริหารบริการเป็นเลิศ เกิดประโยชน์ต่อสังคม นโยบายการทำงานของคณะกรรมการดำเนินการชุดที่ สิบแปด หนึ่ง การบริหารจัดการงบประมาณรายจ่ายประจำปีให้เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับสหกรณ์ สอง จัดหาเงินทุนให้เพียงพอต่อการบริหารงานสหกรณ์ สาม ส่งเสริมพัฒนาระบบงาน ระบบข้อมูลข่าวสาร ให้สมาชิกได้ทราบอย่างทั่วถึงกัน สี่ ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพบุคลากร ให้มีความรู้ทัศนคติที่ดีต่อขบวนการสหกรณ์ ห้า ส่งเสริมสนับสนุนการจัดสวัสดิการ และช่วยเหลือสมาชิกให้ครอบคลุมเป็นธรรม หก ส่งเสริมให้สมาชิกมีการออมและกู้ยืมเงินตามความจำเป็นเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด เจ็ด ติดตามเร่งรัดหนี้สินและป้องกันการเกิดหนี้สูญ ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งสิ้น สองพันหกร้อยสิบเก้า คน แบ่งเป็นสมาชิกสามัญ สองพันสองร้อยสิบ คน และสมาชิกสมทบ สี่ร้อยเก้า คน ในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมา คณะกรรมการแต่ละฝ่ายขอนำเสนอข้อมูลดังนี้
กราบเรียนท่านสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ สำหรับรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้นับว่าเป็นปีที่เป็นมงคลยิ่งของสหกรณ์ของเรา เพราะว่าเป็นปีที่เรา ดำเนินการมาครบรอบ ยี่สิบ ปี เราได้มีกิจกรรมบำเพ็ญ สาธารณประโยชน์ แล้วก็ทำบุญทำกุศลเพื่อสร้างความ เป็นสิริมงคลให้กับสหกรณ์ของเรารวมทั้งสมาชิกของเรา สำหรับผลการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ที่สำคัญ สหกรณ์ของเรามีสินทรัพย์ จำนวน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทเศษ เพิ่มขึ้น สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีทุนเรือนหุ้น เจ็ดร้อยห้าสิบหก ล้าน นับว่ามีทุนเรือนหุ้นที่เพิ่มขึ้น แปดสิบสี่ ล้าน อย่างไรก็ดี ประสิทธิภาพของสหกรณ์เรานั้นก็เป็นที่ยอมรับ เพราะว่าได้ผ่านการรับรองมาตรฐานระดับดีเลิศเป็นปีที่สองติดต่อกัน ซึ่งนับเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับสหกรณ์ของเรา นอกจากนั้นแล้วเนี่ยสหกรณ์เรายังได้ให้ ของขวัญให้กับสมาชิกในโอกาสครบรอบ ยี่สิบ ปี ประกอบทั้งเป็นปีมหามงคลที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ แปดสิบ แปดสิบสี่ พรรษา เราได้มีการลด ดอกเบี้ยให้กับสมาชิกของเรา ร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ซึ่งนับว่าเราได้ลดรายได้ของเราไป แปดแสน บาทเศษ แต่ว่า ขาดทุนของเราก็คือกำไรของสมาชิก อย่างไรก็ดี เอ่อ เราจะเราก็มีกำไรเพิ่มขึ้น แปด ล้านบาทเศษ รวมกำไรทั้งสิ้น หกสิบสี่ ล้านบาท ซึ่งก็เป็นกำไรที่เพิ่มขึ้น สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ สหกรณ์ของเรา ได้มีการประสานกับเครือข่าย สหกรณ์ต่างๆ เราเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับชุมนุมกับสมาคม กับสหกรณ์ อื่นๆ เพื่อเพื่อเป็นการที่จะสร้างภาคีในการที่จะทำงานร่วมกัน โดยการที่จะเอ่อเรียนรู้ร่วมกัน แลกเปลี่ยนข้อมูลกัน แล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันในอนาคต สำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั้นเนี่ยสหกรณ์ของเราก็จะมีการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการ เพิ่มประสิทธิภาพในการที่จะให้บริการกับสมาชิก แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นของสหกรณ์ต่อไปครับ
สวัสดีครับสมาชิกที่เคารพรักทุกท่าน กระผมขอสรุปผลงานเด่นในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาของคณะกรรมการเงินกู้ดังนี้ หนึ่ง ได้ขยายวงเงินกู้ยืมประเภทต่างๆคือเงินกู้เพื่อเหตุฉุกเฉินจาก สามหมื่น บาทเป็น ห้าหมื่น บาท เงินกู้สามัญจาก แปดแสน บาทเป็น หนึ่งล้านสองแสน บาท และเงินกู้สามัญพัฒนาคุณภาพชีวิต จาก หนึ่งล้านห้าแสน บาท เป็น สองล้านบาท สอง เปิดโอกาสให้สมาชิก ขอกู้ใหม่ได้ตลอดเวลาตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมถึงวันที่สามสิบกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สาม แก้ไขกองทุนช่วยเหลือผู้ค้ำประกันโดยยกเลิกการเก็บเงินจากสมาชิกและปรับปรุงหลักเกณฑ์เงินกองทุน ให้จัดสรรจากกำไรสุทธิประจำปี สี่ ได้ตรึงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ให้คงที่ตลอดปี ส่งผลให้อัตราดอกเบี้ยเงินกู้สหกรณ์ต่ำกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ธนาคารประมาณ ร้อยละ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง ต่อปี ห้า ลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ ทุกประเภทร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน สองห้าห้าสี่ หก พิจารณาอนุมัติเงินกู้ทุกประเภทจากจำนวน สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด สัญญา เป็นเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านแปดแสนแปดพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาท เจ็ด เงินให้กู้คงเหลือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสาม ล้าน เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดหก ล้านบาท แปด การติดตามเร่งรัดหนี้สิน ปีนี้ไม่มีหนี้ค้างชำระ จากการดำเนินงานทำให้ ปัจจุบันสหกรณ์มีสินทรัพย์ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท มีทุนเรือนหุ้น เจ็ดร้อยห้าสิบหกจุดสอง ล้านบาท เพิ่มขึ้น แปดสิบสี่จุดสองหนึ่ง ล้านบาท มีรายได้รวม แปดสิบเอ็ดจุดสาม ล้านบาท มีค่าใช้จ่ายรวม สิบเจ็ดจุดสองสอง ล้านบาท มีกำไรสุทธิ หกสิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาท เพิ่มขึ้น แปดจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สิบสี่จุดหกหก ของกำไร ปีที่แล้ว สุดท้ายนี้ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่เลือกใช้บริการเงินกู้ของเรา สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านสมาชิกสหกรณ์ที่เคารพ สำหรับผลการดำเนินงานของคณะกรรมการศึกษาและประชาสัมพันธ์ในรอบปีที่ผ่านมา กับผมขอนำเรียนเฉพาะผลงานที่สำคัญในด้านต่างๆ คือ ด้านการพัฒนาสมาชิกให้มีความรู้ทักษะ เกิดทัศนคติที่ดีต่อกระบวนการสหกรณ์ และการออมทรัพย์ โดยการจัดอบรมสัมมนาวิชาการแก่สมาชิก สหกรณ์เป็นรุ่นที่ แปด ด้านการสนับสนุนส่งเสริมและการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรตามภารกิจบทบาทหน้าที่ โดยจัดส่งกรรมการ ผู้ตรวจสอบกิจการ และเจ้าหน้าที่สหกรณ์เข้ารับการอบรมกับหน่วยงานอื่น ศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชลบุรี ได้จัดทำแผนยุทธศาสตร์ และแผนปฏิบัติการประจำปี จัดอบรมเจ้าหน้าที่เพื่อจะทำคู่มือ และพัฒนาระบบมาตรฐานการปฏิบัติงาน และจัดทำระบบการบริหารความเสี่ยงของสหกรณ์ ด้านการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆ ได้จัดทำจดหมายข่าว จัดทำและพัฒนาเว็บไซต์ของสหกรณ์ และส่งข่าวสารถึงสมาชิกผ่านระบบ เอส เอ็ม เอส ด้านการจัดทำระเบียบข้อบังคับให้ทันสมัย เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน ได้จัดทำและแก้ไขระเบียบสหกรณ์ที่สำคัญคือ แก้ไขระเบียบว่าด้วยเงินกู้ใหม่ ระเบียบว่าด้วยกองทุนช่วยเหลือผู้ค้ำประกัน ระเบียบว่าด้วยการรับฝากออมทรัพย์พิเศษสอง ด้านการจัดสวัสดิการช่วยเหลือสมาชิก ได้จัดสวัสดิการทุนการศึกษาบุตรสมาชิก จัดสวัสดิการเกื้อกูลสมาชิกผู้เกษียณอายุราชการ และจัดสวัสดิการแก่สมาชิกคนโสด ด้านการจัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์แก่สังคม ได้เป็นเจ้าภาพกฐินร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีที่วัดชัยสิริมงคลอำเภอทุ่งฝนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา และได้มอบเงินสมทบทุนงานกีฬาสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผม ในนามตัวแทนของคณะกรรมการศึกษาและประชาสัมพันธ์ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่าน ที่ได้ให้ความไว้วางใจในการทำหน้าที่ จนทำให้งานหรือโครงการต่างๆตลอดจนกิจกรรมดังกล่าวประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี สวัสดีครับ
จากผลงานที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่า สหกรณ์ประสบผลสำเร็จในการบริหารงานอย่างมีคุณภาพ จะเห็นได้จากสหกรณ์ของเราผ่านการรับรองมาตรฐานระดับดีเลิศ ต่อเนื่องเป็นปีที่สองจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ ขอให้สมาชิกทุกท่านจงเชื่อมั่นว่าคณะกรรมการดำเนินการและเจ้าหน้าที่สหกรณ์ทุกคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ โดยจะรักษามาตรฐานคุณภาพการบริหารจัดการของสหกรณ์และจะพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างไม่หยุดยั้ง และสัญญาว่า จะรักษาผลประโยชน์ของมวลสมาชิกเป็นสำคัญ ดังคำขวัญที่ว่า การเงินมั่นคง ลงทุนมั่นใจ อนาคตสดใส วางใจสหกรณ์